เยาวชนสร้างสันติภาพให้โลก กราบนมัสการท่านอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโชที่เคารพอย่างสูง กระผมในนามของคณะทำงานสันติภาพโลกและอวกาศขอกราบอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งในความมานะพยายามที่ท่านอาจารย์กำลังฟื้นป่าเสื่อมโทรมส่วนหนึ่งของดอยอินทรีคืนสู่สภาพเดิมของธรรมชาติซึ่งจะกลายเป็นหลักการสำคัญในการแก้ปัญหาโลกที่กำลังเดือดและจะกลายเป็นปัจจัยนำพาความงดงามสงบสุขจากธรรมชาติกลับคืนมาให้มนุษยชาติร่วมกันสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันรู้จักพึ่งพาอาศัยและแบ่งปันกันอันจะนำสันติภาพกลับคืนมายังโลกและอวกาศอย่างยั่งยืนนิรันดรตลอดไปกราบนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงคณะทำงานสันติภาพโลกและอวกาศ กิจกรรมปลูกป่าดอยอินทรีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายในใจเยาวชนป่าเป็นแหล่งกำเนิดของออกซิเจนในเวลาเดียวกันคือแหล่งกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์โลกร้อนโรคเดือดก๊าซเรือนกระจกและจะอันตรายต่ออนาคตอันใกล้ ป่าคือซุปเปอร์มาร์เก็ตต้นไม้คืออ่างเก็บน้ำอยู่เหนือดินป่าให้ความงดงามความสุขเป็นของขวัญจากธรรมชาติและยังมีผลผลิตให้บริโภคป่าเป็นที่พักผ่อนใจสมาธิและเป็นที่ออกกำลังกาย เยาวชนจะได้อะไรจากกิจกรรมนี้เขาได้รวมทีมทำงานร่วมกันเขาได้พึ่งพาอาศัยกันและรู้จักการแบ่งปันกันนี่คือแนวทางสำคัญที่จะนำสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างถาวร เยาวชนสร้างสันติภาพให้โลก